โอ้ ที่จบไปนะครับเป็นเพลงกราบอกซ้ายอ้ายที่ฮักในเวอร์ชั่นของคุณต้าเทมโปนั่นเองครับ
ครับผม
ผมนึกภาพคนอื่นมาร้องเพลงนี้ไม่ออกเลยแหละครับคุณต้านี่ถือว่าเป็นลูกชายของคุณเอื้อยฟ้าทั้งน้ำเสียงเอ่ยท่าทางเอ่ยถ่ายทอดออกมาได้ดีเหมือนคุณแม่ไม่มีผิดเลยแหละครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับแฟนๆทุกท่านเลยนะครับที่ให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีครับขอบคุณมากนะครับ
ทั้งเก่งทั้งหล่อขนาดนี้ทายาทนะครับนางฟ้าหมอลำนาทีนี้เรียกว่าคุณต้าเนี่ยถือว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดเลยล่ะครับ
นั่นเอื้อยฟ้าเนี่ยมันก็เกินไปเอาเพลงคนอื่นมาทำมาหากินเอาเงินใส่กระเป๋าตัวเองหน้าตาเสยมาตั้งหลายปีแล้วนี่ยังส่งเพลงนี้ให้บักต้าอีก
เขาน่าสิห้ามมัน บ่ให้ออกไปตั้งแต่ตอนนั้น
หาเมียเหรอครับหัวขโมยไง
หัวขโมยหมายความว่ายังไงอะลุง
เด็ดโตจำมือที่เฮาไปเอาเพลงเก่าดำรงเนี่ยมาห้องได้บ่ สมมติเพลงนั้น มีนานึงถูกฉีกออกไป
ปู เป็นหยังคือหน้านี่มันถูกฉีกขาดจังซี่ล่ะ มันคือเพลงอีหยังปู
หรือมันโดนมาแล้วนะปูก็จำบ่ค่อยได้คือกัน นาที่ถูกฉีกออกไปเนี่ยคือเพลงกราบอกซ้าย อายที่ฮัก
ถ้าเขาขโมยไปจริงๆ ทำแบบนี้มันก็ผิดสิปู่
สิว่ามันผิดก็บ่ถึก เพราะตอนนั้นนะดำรงเนี่ยตัดสินใจเอาเพลงเนี่ยให้เอื้อยฟ้าในตัวมันเอง โอ้กราบอกซ้ายอ้ายที่ฮัก
เป็นอะไรพอเนื้อหาสาระ
เพราะว่าดังแน่นอน
พอเพลงนี้คอยสิเอาให้เอ่ยฟ้าห้อง
ห้องซื่อๆเป็นบ่
อุ้ยซื้อๆได้จังไดนะพ่อ คอยสิยกให้เอ่ยฟ้าเลย
โตปั้นเขาเป็นนางฟ้าหมอลำแล้ว
อะ
เราสิยกเพลงเขาอีกเหรอลูกเอ้ย
เอาเป็นอย่างล่ะ
เพราะว่าเกินไป
เกินไปจังไดแล้วพอเพราะว่าเพลงนี้เนี่ย คอยแต่งเพื่อเขาเลยเด้
เอื้อยฟ้ามันฉีกเนื้อเพลง แล้วก็หนีไปกับวินัย แล้วก็ทิม ลูกไว้ที่นี่
แล้ววันนั้นที่ฉันถามปู่ปู่ไม่บอกอะไรฉันสักคำเลย
ก็ตอนนั้นปู่ไม่อยากลื้อฟื้น เรื่องมันผ่านไปยี่สิบปีแล้ว แต่ตอนที่ปู่เห็นแบบเอื้อยฟ้ามันเอาเพลงนี้ให้บักต้าฮ้องเลยนะ ปู่อดบ่ได้นะต้องเว้ามาเลย
นาลีรู้นะคะว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำเรื่องแย่ๆได้ขนาดนี้อ่ะ
ดีนะไม่อัดเนี่ยไปอยู่วัดไปพักจิตพักใจแล้วบักต้า กันกลับมาเห็นเหตุการณ์แบบนี้นะ มีหวัง บกถึงกรุงเทพเลย
นารีว่านะคะต้องรีบจัดการแล้วนะคะปู่
เอาเลยพี่สาวเดี๋ยวออสซอยเอง
อ๋อ ไม่ได้ให้ไปจัดการแบบนั้น หมายถึงว่าให้ไปจัดการเรื่องค่าลิขสิทธิ์ค่ะ
ไม่ได้หรอก
พ่อ
เพราะว่าเอื้อยฟ้าเนี่ย เคยเอ่ยปากขอเพลงนี้ไปแล้ว แล้วลุงเองก็อนุญาตไปแล้วด้วย ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเพลงนี้เป็นเพลงของเขาแล้วอะ
แล้วตอนนั้นได้ทำสัญญาอะไรไว้ไหมคะแบบเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ
เปล่า ไม่ได้ทำอ่ะ
งั้นก็แสดงว่าคุยกันแบบปากเปล่า แบบนี้ก็ถือว่าเป็นโมฆะนะคะเพลงนี้ยังเป็นลิขสิทธิ์ของลุงดำรงอยู่ ยังไงเนี่ยเราก็ต้องรีบเอาเพลงนี้กลับคืนมาให้ได้นะคะ
แต่ถ้าไปพูดเรื่องลิขสิทธิ์ตอนนี้คนที่จะซวยไปอีกคนก็คือไอ้ต้าไอ้ต้ามันไม่รู้เรื่องอะไรด้วยมันเป็นแค่นักร้อง
คิดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะคุณ ไม่ใช่ว่าต้าเขาไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าการที่ต้ายอมร้องเพลงนี้ก็แปลว่าต้ายอมแลกศักดิ์ศรีของตัวเองเพื่อแลกกับความดัง
แต่ผมว่าต้าไม่รู้เรื่องนี้แน่นอน
คุณ ไม่มีนักร้องคนไหนร้องเพลงโดยไม่รู้ที่มาหรอกนะ ผิดลิขสิทธิ์ก็คือผิดลิขสิทธิ์นั่นแหละ ต้าก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเพลงนี้ดำรงคูณแคนเป็นคนแต่งเอาไว้ไม่มีใครไม่รู้หรอกจริงไหมคะ
แล้ว ลุงจะต้องทำยังไงต่อ